โอเคครับผมก็สวัสดีพี่ๆกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาปั้นมอนกันเล่นๆดีกว่านะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นทีมรับลึกเลยนะครับผม ซึ่งก็จะใช้เป็น ตัวด้วงนะครับ ทีมรับลึกเนี่ยก็จะมีด้วงเนาะเป็นองค์ประกอบหลักนะครับ แล้วก็ ไวคิวเลมนะครับผมซึ่ง ก็ต้องอัพ skill อะไรให้มันเต็มอ่ะเนาะนะครับแล้วก็ต้องอัพตรงนี้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ ปึ๊บเดี๋ยวเราเลื่อนเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอัพให้เต็มนะ นี่ครับรูดแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ขั้นตอนนี้จะค้างหน่อยเพราะว่า มันบันทึก 1,100 ครั้งเนาะเอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ 1,000 ครั้งนะครับ โอเคครับนี่ตอนนี้ก็เต็ม อีกแล้วนะครับผม ก็ ตรงที่ผมจะอัพเนี่ยตรงนี้ก็ฟูล เต็มแล้วนะ2ตัวนะครับแค่2ตัวนะ แล้วก็จะมีตรงอื่นอีกนะครับเห็นไหม ยังมีตรงอื่นอีกเยอะเลยนะครับนี่ เอาด้วยเลยนะครับ แกะสลักทันทีนะครับปั๊ม หูย ยังนะยังขาดตรงนี้อีกนะครับเหรียญเกียรติยศเนี่ยจะได้จากสนามประลองนะครับซึ่ง เรามากวาดล้างเอาก็ได้นะที่จริงนะครับเห็นไหม เนี่ยแล้วเราก็จะได้รางวัลจากตรงนี้นะครับแต่ว่าผมอ่ะรับครบหมดแล้วนะก็จะไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ร้านค้าไหนดูร้านค้าสิโห ร้านค้านี่ ผมไม่แนะนำให้แลกนะครับก็เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะผมไม่แนะนำให้แลกนะ เพราะว่าเหรียญอะเหรียญบางเหรียญมันเอามาแบบ เอามาอัพตัวละครได้นะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อตกใจหมดนึกว่าอะไรนะ ก็จะเป็นรางวัลจากอารีนาเนาะก็จะให้ทุกๆ2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มเขาก็จะให้ทุกวันเลยนะครับ โอเคแล้วก็เราจะไปอัพตัวไหนกันอีกนะครับ ตอนนี้ไวคิวเรียมอัพแล้วนะเดี๋ยวผม ตอนนี้เน็ตโคตรช้าเลยทุกคนฝนตกนะครับ เดี๋ยวค่อยอัพแล้วกันนะครับ ผมเนี่ยจะไล่ฝึกฝนตัวละครตรงนี้ให้มันเป็น XVI นะครับ ก็มันก็อีกไม่กี่ขั้นก็ตันแล้วนะ1 2 3 4 5 6อีก6ขั้นนะครับอีก6ขั้นคือตันแล้วนะ แล้วก็ แบ็คคิวเรียมผมจะเอาไว้ก่อนนะครับนี่ ตัวที่ผมจะทำก็จะมี เดียนซี่ไวคิวเรียมแล้วก็ด้วงนะครับหลักๆเนาะ นี่ครับก็ ใช้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับเพราะว่า ใช้ได้ยาวเลยนะครับ ใช้ได้ยาวๆ นี่นะครับนี่แล้วก็จะมาเลื่อน ขั้นตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่า พลังตรงเนี้ยก็ได้เยอะนะครับ คือประสิทธิภาพของมอนเนี่ย ก็จะเยอะด้วยนะครับผม แต่ตอนนี้หมุนจัดเลยนะเน็ต เดนซี่พลังอยู่18ล้านนะครับ ปึ๊บรูดมาเลยนะครับผม 3,000 เหรียญ นี่นะครับ แล้วเราก็จะกดเรื่อยๆนะครับผมกดให้มันเต็มเลยนะตรงนี้ โอเคครับตอนนี้ก็ตันมาอีกหนึ่งตัวเนาะ ก็ตัวที่เหลือเนี่ยผมจะอัพเซเลบี้ด้วยนะครับแล้วก็ ตัววานเนี่ยตัววานคือขาดไม่ได้เลยนะ แล้วก็กวางนะครับคือถ้าจะเล่นเซตถึกอ่ะถ้าจะเล่นเซตถึกนี่ขาดไม่ได้เลยนะ เซเนอาร์ตกวางเซเลบี้อ่ะคือ3ตัวเนี่ยตัวนี้ด้วย เนี่ยคือ4ตัวเนี้ยคือต้องมีเลยนะครับ จริงๆ คือมันต้องมีเลยนะ4ตัวเนี้ยนะครับถ้าจะเล่นเซตถึกอ่ะ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่า เซตถึก ไปตีกับใครได้ไหมเนี่ย ไหวไหมตีกับคนเนี้ย เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะทีมเขาเป็นรูปแบบไหนนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย โอ้ถึก ถือว่า damage จัดเลยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่านะ พลังทีมเขาเนี่ย78ล้านนะครับผมของเราแค่5ล้านเอ้ย54ล้านนะ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า จะไหวหรือเปล่าเนาะ โอเคครับมาเริ่มเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ รอดูครับรอดู มาแล้วครับทุกคนมาแล้ว เขาได้เปิดก่อนนะ โอ้ย วานเกือบตายทุกคน วานเกือบแล้วนิดเดียวเอง มาดิ โอ้ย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 แบ็คคิวเรมเขาใส่หนักจัดอะ แบ็คคิวเรมหนักจัดบอกเลย เอาเรียบร้อยแบ็คคิวเรมล่วงแล้วครับแบ็คคิวเรมล่วงแล้วทุกคน เอาครับยังไงครับตอนนี้ ผมเหลือ3เขาเหลือ4นะ จะยื้อกันจน จบเลยหรือเปล่าครับเดี๋ยวรอดูนะ แต่ว่าทีมเขายังมีตัว damage อยู่นะ เรามีโอกาสแพ้ประมาณ 70% เลยนะครับ เพราะว่าทีมเขาเนี่ยยังมีมิวที่เป็นตัว damage อยู่นะ เห็นไหม ล่วงแล้วทุกคน ผมล่วงไปแล้ว ก็ยังเหลือแค่2ตัวนะครับผมก็จะยื้อเผลอๆเนี่ยยื้อไป20 turn เลยนะครับ ดูทรงแล้ว เอาเรียบร้อยมิวล่วงไปแล้วทุกคน ครับยังมีโอกาส6 turn นะครับผม จะกินกันลงหรือเปล่าครับคู่นี้ ว่าไม่น่าว่ะ ตรงนี้น่าจะตีกันยาวครับ เห็นไหมไม่ได้นะครับผมก็คือจบกันไม่ได้นะครับ คือถ้าเกิดมี100รอบมันก็ตีกัน100รอบอะเพราะว่ามันไม่มีตัว damage แรงๆนะ เกาะชนเกาะมันก็ไถกันไปเรื่อยๆครับ นี่เลยต้องคนนี้เลยดูครับโอ้โห โคตรสุดอ่ะวันเนี้ย นี่คนสุดกว่าคนนี้นะครับผม639ล้านนะ พลังนี่คือแบบสุดๆอะทุกคน639ล้านพระเจ้าเอาดีๆ ใครจะไปสู้เขาไหววะเนี่ย <laughs> ใครจะไปสู้เขาไหววะเนี่ย ก็ ผมมองระยะยาวนะ ถ้าเกิด ผมต้องปั้นพวกสายสะท้อนมาเยอะๆเลยนะครับ จริงๆ คือต้องเล่นทีมรับอะเพราะว่าเราบุกไม่ไหว เพราะว่าเราบุกไม่ไหวเราก็ต้องเล่นอย่างนี้แหละทุกคน เราเนี่ย อัพพวกเม็ดรูนนะครับผมอัพเลเวลชิปให้มันตันให้หมดเลยนะ ก็จะดีมากนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็มาอัดคลิป ตีแล้วก็อัพตัวเล่นๆเฉยๆนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ